<laughs> สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ ยังเฟะหนาขึ้นมาอันนี้แท้
แม่ไม่อยากเลย
หมอมันชัดเจนเกินไป
เอา
เอาสบายดีมั้ย
ไปดี
<laughs> อ้าวเนี่ยถ่าย
ยังเปิดเลยมันยังเปิด
ย้องเปิดคลิปให้แน่เท่าไหร่
เปิดบ่เป็น เปิดบ่เป็นน่ะ
อ้าวขอถ่ายคลิปอันนี้ย้อง
ตายไหม
อ้าวก็ถ่ายไหมยังเก่าเด้อเอ็นสบายดีเด้อพี่น้อง
ใช่ไหม
ตอนนี้งานงานโซปลูกแล้วไอ้น้องพี่น้อง จัดแล้วแล้ว เก็บของเมียนของแล้วล่ะ ก็ยังแต่ เมียนขยะว่าท่านแล้ว ฮักแล้วเมื่อวานนี่ ให้คนเปิดให้น้องเปิดคลิปให้ก็บ่ได้ มีใครเปิดเป็นใครอายมีแต่คนอายกล้อง
ฝากพระนำจะบอก
สัมผัสไปนับได้ว่าโอเป็นอยู่นี่ ว่าคนเดียวบ่เป็น
คือปีใหม่
<laughs> เสียบางคนเคาะเขา นี่ปูคนเคาะเขาอยู่
อ้าว
สบายดี
สบายดี โอ้
ประเทศไทยยังมีเคาะอยู่เนาะ
ประเทศไทยก็ยังมีเคราะห์คือกัน ประเทศลาวก็มีเคราะห์
<laughs>
มันเป็นเพื่อนบ้านกัน เราก็ต้องทำตามสูตร เห็นผมดูบอกขึ้นว่า
เห็นแต่เนาะถ้าอาจารย์นี่
เด้อพี่น้องเอ้ยฟาดเข่าเด้อ
คือว่าประเทศไทยยังโมไรผ่ายังเอาผาดอยู่เนาะ
มาเคาะ
ผาดได้บ่ได้ผาดซ้ำนี่นี่ ผาดซ้ำนี่นี่บ่
ฟาดจำนี่ละ
ผาดข้าวปลูกหรือว่าหยัง
ฟาดข้าวปลูก
<laughs>
ฟาดข้าวปลูกไว้ทับพัน
เขาเอิ้นแนวพันธุ์หยังซั่นนี่
แนวพันเตี้ย ข้าวเตี้ย เหนียว
ข้าวเตี้ยเหนียว
กอขอ หก
แต่ว่าส่วนหลายทางนี่เพิ่นสิใส่แต่ข้าวเจ้าหลาย
แม่น
แม่นบ่
แม่นละ
ใส่ข้าวเหนียวหน่อยเดียวเนาะ ส่วนหลายสิแม่นเฮ็ดนาข้าวเจ้า
ใส่ข้าวเหนียวหน่อย ส่วนมากเฮ็ดหน้าข้าวเจ้าขาย
อืม แต่ทางลาวส่วนหลายมันเฮ็ดแต่ข้าวเหนียว
อืมเฮ็ดกินตัว
เฮ็ดกินเฮ็ดกินเฮ็ดขายกับข้าวเหนียวนี่แหละ
อยู่นี่เพิ่นบ่ค่อยซื้อกันได้ข้าวเหนียวก็ได้
บ่
มีแต่เฮ็ดเก็บไว้กินไผกินมัน
อืม อยู่บ้านหันเฮ็ดขายอยู่กับเฮ็ดขายข้าวเหนียว
อืม
เพิ่นว่าข้าวเจ้ามัน มันบ่หลายเฮ็ดนาข้าวเจ้ามันบ่ได้หลายเท่านาข้าวเหนียว ທາງລາວໄດ
อาจจะแม่นบ่จักบ่ได้ แต่ว่าอยู่ดีเฮ็ดข้าวเหนียวก็ได้หลายเลย
แต่ว่า บ่
เจ้าก็ได้หลาย
บ่ทางนี้มันเขางามเด้
มันคนละดินเนาะ ดินอยู่พี่มันเป็นดินนั่น
<laughs> อันแหละ
ดินท่าม
บ่
เออใส่ปุ๋ยสิบห้าสิบห้า
อยู่บ้านบ่ฮู้ว่าใส่ปุ๋ยแบบใดแต่ว่าใส่
อ่า
แต่ว่าดินบ่งามทางนี้ทางนี้ขามาอันสิต่างกันโลดบรรยากาศกับอันนี้
ปีนี้คนไทยก็ลุบทุนคือกัน ลุบจังได ปุ๋ยสอบละพันกว่าบาท
ก็คือกัน
มาเฮ็ดหน้านี่ได้ซ้ำหนึ่ง ข้าวเหนียวนี่กิโลละ สิบบาท
แต่ว่าทางนี้เฮ็ดนาเพิ่นสิเฮ็ดง่ายกว่าทางลาวเด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่น บ่ได้ใช้แรงงานคนเนาะ
อ่า
แม่นตะบ่ะ
ส่วนมากมีแต่ ใส่ เทคโนโลยี
แม่น
อ่า
ประเทศเพิ่นมันเจริญเด้
มีน้อยๆมีแต่ผมเท่าละ ยังยึดถือโบราณอยู่
ซุมนี้ว่ามันมัน ตั้งก็เอาเคาะหรือว่ารถลงบ่ได้
มันลดลงบ่ได้
โอ้ เพิ่นเด้อ
ก็เลยได้เก็บเกี่ยวมาเป็นบางส่วน
รถเพิ่น รถเกี่ยวมันลงบ่ได้เพิ่นเด้อมาเคาะเอาพี่น้องบ่แม่นว่าประเทศเพิ่นยังสิเคาะอยู่มีแต่เพิ่นคนเดียวนี่เคาะ
เออแม่นละ
<laughs> ส่วนหลาย มีแต่เขาเอารถเกี่ยวเอา ไปไส
ส่วนมากมันมีคนเกี่ยวดอก
บรรยากาศรอบๆเบื้อนเพิ่น
อ่า
แต่แม่นคอกงัวแม่นบ่
บอกงัว
งัวจักโตล่ะ
งัวแปดตัวคน อยู่ตามท้องไร่ปลายนา
อืมทางนี้เลี้ยงงัวมันก็สิเลี้ยงง่ายเพิ่นสิปล่อยใส่ลวด
บด ปล่อยใส่ลวดอ่ะ
เอาลวดอ้อมหน้า
ปล่อยใส่ลวดล้อมไว้
เนาะล้อมหน้าเมียน
ของไผของมันตอนเช้าก็เอามาเขาเล่าพอตอนแรกเอามาเขาเล่าตอนเช้าก็ปล่อยไป
อืม เพิ่นเอิ้นเดาเนาะทางนี้เนาะอยู่บ้านเอิ้นต่างกันนะ
เอิ้นจังไดเอิ้น
อยู่บ้านเอิ้นแดงขาวแดง
โอ้ยแม่จะได้ถึงเหล้า มันเป็นเหล้างัวเหล้าควาย
<laughs> เออเอิ้นต่างกัน
อ่า
ทางบ้านสิเอิ้นเอาขาวแดงเอาออกจากแดงทางนี้เพิ่นสิเอิ้นเอาขาวเหล้า
โอ้ ทางนี้เขาเล่า
บ่
อยู่ถ้าพูดขันเขาขันแม่นเหล้าก็แม่นเอาใส่เข่าแม่นบ่
แม่นถ้าคุณเดาก็แม่นเอาเอาเขาเมียนเอาเขาขึ้นเมียนเหล้า
โอ้ย เออท่านนี่เขาเอิ้นยุงสาง
โยงสาง
ยุงสางเอาเก็บข้าวยุ่งขึ้นยุงสาง
บ่
อืมรัฐบาลก็ช่วยถ้าเก็บขึ้นยุงสาง
อืม
ตากแห้ง ความชื้นไม่เกินสิบห้าเปอร์เซ็นต์
มายืนกับเราเบิ่ง
เออ
เอ้าว่าจะเข้าคลิปบ่บัดนี้
แล้วล่ะ ผมไปไทยแล้วไป
<laughs>
ผมสิมานี่แหล้วว่าสิโทรหาเซียนเจให้มาสีดให้
เออ โอ้
ให้หลายแฮง
พี่น้องตอนนี้กำลังเริ่ม
ปาดเขา
เข้าหน้าแล้งแล้ว อีกสักครู่ก็ได้กินผักสะเดาเด้อทางนี้
บ่หน้าแล้งทางนี้หันยัง
หน้าแดง
ยังเขียวงามกว่าทางนั้นเลย
เออ
ถ้าทางลาวทางว่านั่นถ้าหน้าแล้งก็ขึ้นแรง
ปาดง่าย
หัวตอนนั้นมันมันหินมันหิน
แห้งอะดีหรอ
ไม่ติด
มันแดงเกิน
ปาดง่ายอยู่
ปาดง่ายอยู่ หน้าแดงกันหน้าแดงคือพวกหินอยู่ตื้น
ที่แล้ว
แดงแดงอะดีรอได้ทางนั้นแดงแบบแดงบ่มีหยังเลย
อืม
ทางนี้ก็ว่า ขนาดหน้าแดงยังแนมไปยังเขียวอยู่
น้ำยังมีเลย ต่อมัน
นี่บ่ที่ว่าที่ไปเกี่ยว อันนี้
แมน
หน้าบ้านเพราะว่างานงานกันแล้วหมู่บ้านนี่
ไปเกี่ยวผู้เดียวผมอยู่นั่นน่ะ
เริ่มใส่บาตรแล้วหมู่บ้านนี่พี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิป เฮ็ดหยังก็บ่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าค่าเวียกหลาย ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเด้อว่าสิถ่ายคลิป ทอดเมียน
อืม
ก็เลยบ่ได้ถ่ายอ่ะมื้อนี้บ้างแล้วเก็บขยะแล้วก็เลยมาถ่ายเพิ่นซะ เพิ่นเคาะเขาอยู่นี่
ไปขายขยะได้ได้บ่ ที่ห้าร้อยเนาะ
อ้าวแล้วแล้วบ่บัดนี้
แล้วแล้ว
ของ่ายเนาะ
อ่า
เขาเพิ่นมันสิเคาะง่ายพี่น้องเขาทั้งบ้านน่ะหยาบหยาบ แล้วก็มันสิเป็นมิดน้อยน้อยกว่าเขาทั้งบ้านนี่ได้อุ้ยมือลำไปไว้อย่างเดี
สำคัญนั่นละนี่
อืม บ่ได้ทำกันไหน เทียบกันเบิ่งนะอยู่บ้านฮะ นี่เขาเพิ่นสิมิดน้อยๆแล้วก็ ไม่ได้เฮาไปหนึ่งไปมาหั่นอ่อนอ่อน
เม็ดใหญ่เม็ดน้อยบัดไปเขาลงสีเสียเปรียบคือเก่าเด้
<laughs>
เป็นหยังเขาเสียเปรียบอ่ามันบีบเขาตั้งลูกหินมันทอกัน
โอ้
อืม
งามเขา
เขาเม็ดใหญ่ได้หลาย แต่ว่าไปสีได้น้อยๆคือตอน
แม่นบ่ โอ้
เพราะว่ามันลงสีเขาเฮ็ดแบบ
เขาสิยังเคินอยู่วะ
เขาตั้งไว้แหละ
เขาคัดเขาให้เขาขาวเนาะแม่นบ่
แม่น
เขาคัด ลูกยีนมันเขาคัดนะ
เออ
คัดเขา
เขาตั้งระบบมันลงพอดีกันแล้ว
อืม
แม่นสิเม็ดใหญ่ก็บีบเจ้าลงคือเก่าคัดออกคือเก่า
อืม
แต่ว่าสั่นก็บ่ลงตะแกรงมัน
ขอข้าวเดียวเพิ่นพอผู้เดียวแล้วนี่ ว่าเขามันของ่าย หลายสอบอยู่นี่
ก็ก็สิว่าอยู่ซั่นล่ะ
ขออยู่บ้านหันน้อยเดียวยังได้
อ่า
สามสอบบ่หรือสองสอบแต่ว่าสอบใหญ่กว่าอยู่ทางนี้ได้
เออ
ทางนี้สอบน้อยยกง่ายเนาะ
แม่น
ทางใส่ยังใส่สอบหมกใหญ่แล้วก็ยกยากคนเดียวนี่ยกยาก
เขาใส่สอบน้อยๆไปสีก็ง่าย
แม่น เมื่อวานนี่ก็เมียนเมียน
ไปเขาลงสีก็ง่าย
เมียนเขาซอยเอาน้องอยู่หันก็ยกง่ายๆนึงมันสอบบ่ใหญ่
เออสอบตำนั่นล่ะ
อืม จักโลสอบหนึ่ง
ยี่สิบแปดกิโล
โอ้ ทางนั้นหันกระสอบหนึ่ง
ยี่สิบห้ากิโล
กระสอบหนึ่งสี่สิบเจ็ดกิโลพุ่นไหน
โอ้ สอบ ปุ๋ยยูเรียส่วน
แม่น
ซึ่งนี่เขาบ่ได้ใส่แล้ว
แต่เรื่อง มันยกยากก็แม่นหั้นแหละมันต้องกระสอบแบบนี้มันสิยกง่าย
เอาไปสีก็เสียเปรียบเขาอีก
อืม
เขาตักเอาได้ก็บ่ฮู้อีก
<laughs> เขาตักซั่นบ่
ใช่แล้ว
บ่หยอกเด้อพี่น้อง
เอา
เสร็จสิ้น
แล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้องเอ้ย
เรียบร้อย เพิ่นสิเคาะเอาน้อยเดียวดอกเพราะว่า
เออก็เอาน้อยเดียว
รถมันลงบ่ได้ก็เด้อก่อเอาเนาะเกี่ยวเอา
แม่น รถมันลงบ่ได้ครับว่าสั่นมันก็บ่ได้มาเฮ็ดจังซี่ดอก
อืมคันซั่นก็บ่ได้เคาะหรอกแต่ว่าทางลาวหั้นส่วนหลายก็ ก็เริ่มเซาเคาะกันแล้ว
เริ่มเพราะว่ามันมีรถไปแล้วเนาะ
มีรถเขาเอิ้นหยังทางนั้นเขาเอิ้นหยังทางนั้นเขาเอิ้นรถพ่น โตเป็นโคนจั่งซี้แล้วก็โยนเข้ารถหั้น
โอ้ เจ้าพี่เอิ้นรถสีนั่นละ
ทางนี้เอิ้นรถสีข้าวทางนั้นเอิ้นรถพ่นข้าว
เออ รถสีขาวสมัยแต่ก่อนกับเฮ็ดจังซั่นคือกันล่ะเก็บมาเก็บรถมาสี
แต่ว่าบางเขตยังเห็นอยู่ได
นะ
ของประเทศไทยก็ยังมีอยู่นะบางหม้องบางเขต
มีอยู่บางหม่องมีอยู่ยังอยู่
อืม เห็นเขาลงเฟซยังมีอยู่โอ้คิดว่าเอ้าคิดว่าประเทศไทยเซาไปนั่นแต่บางเขตมันก็ยังมีอยู่
แม่นล่ะ
เนาะ
แม่น
เห็นเขาลงในเฟซ แต่ว่าทางนี้ส่วนหลายมีแต่ผู้ชายเฮ็ดเวียกเด้อพี่น้อง
เจ้าผุนมีแต่อัน
ทางทางพู้นส่วนหลายแม่หญิงเป็นคนนำพาเฮ็ดเวียก
โอ้ อยากไปอยู่เด้ พ่อให้อันพ่อได้นอนเว้นเล่นเนี่ย
ทุกอย่างส่วนหลายเป็นผู้ชายทางนี้เฮ็ดเป็นเบิดพี่น้องส่วนหลาย
แม่น
เฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็ผู้ชาย
แม่น
อืม
นอนเว้นเล่นกับผู้ชาย
<laughs> บ่สังเกตมาพาแต่มามาศรีสะเกษหลายเทื่อสังเกตเห็นว่าเออเฮ็ดกับข้าวก็ส่วนหลายผู้ชายเพิ่นก็เฮ็ดเป็นเนาะ
ส่วนมากกับผู้ชายแหละเขาใส่
อืม
พวกพัดพวกทอดงานเป็นจังซี่นี่ มียิ่งกับมาฝาน
มาเป็นผู้ช่วยซื่อๆอืม
สังกอ อ่าเป็นบ่มาฝานบักฮุงตำ
มาหาแหนะมาเออ <laughs> พานมางงตำ
เออ
แต่ทางบ้านส่วนหลายผู้ชายหั้น คันมาเฮ็ดเวียกก็เฮ็ดเวียกอย่างเดียวแล้วก็ท่าท่ากินก็เออสิว่าขึ้นจากหน้าเวียกก็ท่าแต่กินอย่างเดียว
อืม
อันนี้ผู้ชายเขาเฮ็ด ทางฝั่งไทยเพิ่นขึ้นมาแต่เวียกหน้าเวียกหน้างานเพิ่นก็สิมาแต่งกินเองพี่น้อง
แม่นละ
แสดงว่าญ้องทางนี้บ่จักสิว่าเนาะ บ่ได้ญ้องเด้อพี่น้องตามตามที่เห็นแม่นส่วนหลายเพิ่นเฮ็ดเอง
บ่ว่าสิเป็นตำหุงตำหยังเขาตำเองล่ะ
ทางว่าเพิ่นก็สะดวกสบายกว่าทางบ้านเฮาอีก
ใบสะเดา หูใส่
มาสุดก่อนบ่ทางทางยังเป็นทางหยังเคิน
เป็นทั้งอ่าหินลูกลัง
ทางหินลูกดังวัดมาสุดนี้แม่น
มาไม่ได้เป็นข้อดี
คอนกรีตเรียบร้อย
ตาม ให้ปลายหน้าแล้ว
แบบทางหน้าก็เป็นคอนกรีตเบิด
ตามหน้าให้ปลายหน้า
แบบสะดวกสบาย นี่บรรยากาศยามแลงๆ
ใบไม้ใบสะเดา พ่อระบบัด
พอแล้วไปก่อนเด้อ <laughs>